ยายพีจะมายำหนมเส้นนะเจ้าเนาะ หนมเส้นนะเจ้า มีปลาทู แล้วก็ถั่วฝักยาว ผักชีต้นหอม ผักชีต้นหอม แล้วก็ นี่เจ้า มีปลาทูเนาะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีพริกป่น มะนาว ผักชี ต้นหอม ผงชูรสนะเจ้าเนาะ ก็ยายจะเอาน้ำต้มใส่หน้อยนะเจ้า น้ำที่สุกแล้วนะคะ ยำขนมจีนกั๋นเจ้า ยายจะยำขนมจีนนะเจ้าเนาะ อยากกิ๋นนะเจ้า วันนี้ยำใส่ปลาทูนะเจ้า ยำใส่ปลาทู ก่ำลังจะแกะหนมเส้น แกะหนมเส้นอยู่นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ขนมเส้น ยายพีจะยำ ฉีกก่อนนะเจ้าเนาะ ยำปลาทู เอามือจุ๊บน้ำหน่อย เจ้าเนาะ มือมันบัดนี้ จุ๊บน้ำก่อนเจ้า มันเป๋นเส้น เป๋นเส้น ยายจะยำหนมเส้น แหมสักใจ๋เนาะ น้องหลับ <laughs> โอเคค่ะ ยำขนมจีน ก็จะเอาน้ำอุ่นใส่ตวยหน้อยนะเจ้าเนาะ น้ำอุ่นเจ้า น้ำต้มสุกแล้วเนาะ ใส่หน้อย แล้วก็โคเลเจ้า มีปลาทู พริกป่น ถั่วฝักยาว แต่วันนี้เอาบ่เผ็ดเจ้า น้ำป๋า น้ำปลาร้าเจ้าเนาะ ตี้ขาดบ่ได้เลยคือน้ำปลาฮ้านะเจ้า นี่ จะชิมดูนะเจ้า เผ็ดอยู่นะเจ้านี่ ใส่พริกน้อยเดียวนี่นะ ใส่จานเลยเจ้า ยำปลาทูนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีหนังไก่ หนังไก่กรอบนะเจ้า เฮ้ย ไก่กรอบ ยายจะไปเอาผักก่อนเด้อ กำเจ้านี่นะเจ้าเนาะ ยำขนมจีน ยำขนมจีน เดี๋ยวยายไปเอาผักก่อน ไปเอาผักก่อน มาแล้ว ผักกาดขาวเจ้า ล้างกำเนาะ ลืม ลืมล้างมันเรียบร้อยก่อน เจ้า ผักกับ ผักกับยายพีนะ โอ้ เอามาเจ้า มา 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 เรียบร้อยแล้วจ้า ยำขนมจีนเจ้าเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว